ครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้เราก็ แม่ๆเขาทำอะไรกันอยู่เนาะนะครับผมเนาะเราไปดูกันนะแล้วแผ่นอะไรหรือเปล่านะฮะเนาะเนี่ย
ข้าวโปร่ง ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบนะ FC มีกี่แผ่นนะครับผม มีแผ่นสีน้ำตาลนั่นคืออะไรครับน่ะ
แผ่นสีเขียวแผ่นสีน้ำตาล
ฮะ
กันนะ
ก็มีแผ่นสีเขียวสีน้ำตาลอันนี้ออกขายหรือเปล่าออกจำหน่ายไหม
สีเขียว จำหน่าย
จำหน่ายนะครับผมแผ่นละกี่บาทครับเนี่ย
แต่บาทนี้เพราะว่าทักเอาสั่งมัน <laughs> ขับไปขาย
อ๋ออันนี้คือว่าเป็น
สั่งมา
บรรจุมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่แล้วก็ เรียกว่ายังไงโหลละเท่าไหร่ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้
เขาซื้อมาให้
เขาซื้อมาให้
มันเลยไม่รู้จัก
อันนี้ ไม่รู้จักนะ FC เนาะ มันก็จะมีสีเขียวนะครับผมก็จะมีสีน้ำตาลด้วยนะฮะเนาะเนี่ย นี่นะฮะ แต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดมากมายนะครับ ว่าเขาจะบรรจุขายหรือเปล่า แล้วก็ซื้อมาเท่าไหร่นะฮะเราก็จะมาดูกันว่า
พ่อเลย ซื้อ100 นะ
แผ่นเท่าไหร่ฮะ
ซื้อ100นะมันได้จะได้30บอก
แผ่นละ5 บาท
แผ่นละ5 บาทนะครับจำนวนที่แยกขายนะ FC สีเขียวก็แผ่นละ5 บาทนะ FC แผ่นหนึ่งนะครับ เวลาเราไปเผา ตากไฟย่างไฟอย่างเงี้ยนะครับ แผ่นหนึ่ง5 บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีเขียวนะฮะเนาะ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับ ตามนี้เลยนะ FC เนาะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับแผ่นข้าวเกรียบนะครับผมเนาะ
ซื้อมาให้แล้วมันไม่รู้
อันนี้คือสีเขียวน่าจะเป็นสี
มีเม็ด งาด้วย
ก็เย็นเพราะว่าอันนี้ที่มันสุก
เดี๋ยวแบบอันนี้คือสีอะไรนะ
ข้าว
ข้าวเผือก
ข้าวเขียบข้าวเขียบ
ข้าวเกรียบ
เปล่าอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะที่ใบเตยนะครับ
ใบเตย
ใบเตยนะครับเนาะ
ใส่ถุงแล้วก็ใบอัน
ก็มีเส้นงาด้วยนะครับ เส้นงาจุดเล็ก
เม็ดงาดำด้วย
ๆนะฮะเนาะ
โอ้ยอันนี้
นี่ครับผมเนาะงานะครับ FC
งาประจันนะ
ใช่นะครับผมเนาะ
ไม่ซุก
ไม่แพงนะครับแผ่นละ5 บาทเองครับผมเนาะ
คือไม่เอาอันนั้นมาขางแล้วมีเอ็ดแล้วมีเป่าเครื่องโอ๊กนะมาโอบ
ตามงานวัดตามอะไรด้วยนะครับผมเนาะ
เอาโอ๊ต
แผ่นสีน้ำตาลนี่นะ FC ก็จะเป็น
แม่มันโอ๊ตแต่ถ้ากินไม่สาก็ไปวัดเขา
แผ่นสีน้ำตาลนี่คือแบบเขามาทำมาจากไหนนะ เอสเพก็
จากอำเภอบ้านผือ
นี้เขาเอสมาจากเผือ
ข้าว นึ่งข้าวแล้วก็มาตำ
ข้าวนะครับ ตามเป็นข้าวโคกนะครับ คือแบบธรรมชาติล้วนๆนะครับ จะผสมใส่งานะ FC เนาะ นี่นะครับ
หาย
นี่พอสุกแล้วก็จะเป็นสีเขียวก็เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ นี่สีเขียวนะครับFC ท่านใดนะก็สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมเนาะ
สั่งซื้อไม่ได้
อ๋อสั่งซื้อไม่ได้นะครับขอโทษขออภัยนะฮะเนาะ
ขายนั้น
ขาย
ขายแบบโปรโมทเลยนะครับรีวิวนะครับขายเลยนะครับแต่ว่าอันนี้สั่งซื้อไม่ได้นะครับผมเนาะอยากให้
เคยเห็น
FC ดูว่า FC เคยเห็นหรือเปล่านะฮะเนาะ สีเขียวน่าจะรสชาติยังไงเราลองกินยัง เจ้าเคยกินแล้วบอก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้กรอบแล้วนะเย็นแล้วนะฮะอันนี้ เรากำลังร้อนๆเลยครับโอ้ยโอ้ยร้อนนะฮะเนาะ
หาย
นะครับผมเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะฮะ FC เห็นไหม นี่นะครับอ๋อเห็นชัดแจ๋วเลยนะฮะเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับเสียงเพลงมา รอดูอีกทีหนึ่งติดเหลืองติดแดงหรือเปล่านะฮะเรารอดูอีกทีนะฮะ
ไม่น่ามากินเนาะ
ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เอาสนุกสนุกพอนะครับเพื่อที่อยากจะให้ FC ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รู้ว่า
ฮัลโหลจ้า
ท่านเคยเห็นหรือเปล่าข้าวเกรียบนะครับเนี่ย
ไม่มีสัญญาณบ่
ข้าวเกรียบใบเตยข้าวเกรียบ มาจากธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ครับ
ก่อน
ดังนั้นผมก็ลองชิมแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ FC ผมฉีกมานี่นึงครับผม
ฮัลโหล
แล้วผมก็จะลองชิมนะครับถ้าข้าวเกรียบใบเตยนะฮะ
เว้าอยู่ดีๆกูเลยเว้า
FC
กูสงสัยไม่ได้เห็นใส่เขานั่นเลยขนาด
โอ้มันนะครับเข้มข้นดีนะ FC ท่านสามารถนะครับลองไปซื้อได้ที่ตลาดทั่วไปนะ FC น่าจะมีนะฮะเนาะ ตามตลาดนั่นนะครับ แต่ผมอยากให้ลองชิมนะครับสีน้ำตาลบ้างนะครับผมเนี่ยข้าวเกรียบสีน้ำตาลบ้างครับผมเนาะ
อ้าว
ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนนะฮะ FC
ดีม
เนี่ย
อร่อยมาก
คมเข้มคมเข้มนะครับสีเขียวนะฮะ FC เนาะ มาดูกันนะครับผม เป็นยังไงฮะ
อร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยม
ขนาดผมยังโอ้น้ำลายชวนน้ำลายไหลย้อยนะฮะ FC ครับผม เรามาลองเผาสีน้ำตาลดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะเนาะ จีสีน้ำตาลดูนะฮะ สีเขียวนี่อร่อยมากนะครับผมต้องขอปิดเสียงก่อนนะฮะเนาะโอเคครับเราก็เราไปลองเผาย่างสีน้ำตาลดูนะฮะเนาะ ว่าเป็นรสชาติแบบไหนนะฮะเนาะ ไปกันเลยครับผม
เหมือนกัน
เราก็มานี่นะครับผมที่เตาเลยนะครับผมก็มีหลายๆคนอยู่นะฮะเนาะพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอานะครับ FC ก็ <laughs> หลีกทางไปนะฮะเนาะ นี่นะครับถอดเสื้อไม่เป็นไรครับโชว์กล้ามครับผม FC
สาวเฮา
<laughs> นี่ฮะ FC
พรีเซนเตอร์ผ้าสโลง
นะฮะนี่ ไม่หนาวนะครับ FC วันนี้นะครับถ้าเห็นแล้วก็อบอุ่นนะ FC เนาะ
พรีเซนเตอร์เนาะ
แต่ผมอยากลองชิมสีน้ำตาลแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะทำอยู่นะครับเนาะย่างสีน้ำตาลอยู่ครับ แผ่นสีน้ำตาลอยู่นี่ฮะเนาะ FC อยากรู้เหมือนกันไหม FC รสชาติจะเป็นยังไงสีเขียวเราไปสีใบเตยแล้วครับเรากินไปแล้วนะฮะว่ารสชาติโอเคแจ่มแจ่มแจ่มจันเลยนะครับผมเนาะเจ้าเจ้าเข้าไปนะครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับ ถอดเสื้อท้าลมหนาวนะ FC เนาะ นี่นะครับผมอร่อยกินข้าวเกรียบไปแล้วอร่อยยิ่งแจ๋วแจ๋วเลยนะ FC นะ เรามาดูด้านนี้นะครับผมเนาะกำลังดูเลยนะฮะไม่ก้มหน้าก้มตาเลยนะครับผมเนาะเล่นคนละเครื่องกันนะครับมานะครับมาแล้วนะฮะ ก็สีน้ำตาลมาแล้วนะครับ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับผมเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับผมเนาะบอกผมด้วยว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะฮะเนาะ
สนใจก็บอกเขาติดต่อมาเขาจะไปหามาเอง
เอาไอ้รอด นะครับผมจะแบ่งทุกคนนะ FC แล้วผมจะให้ดูกันทุกคนนะครับ
เกิดต้นมาได้เข้าตากับซับ
ยอด
อร่อยนะครับอร่อยนะครับเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะ FC
กรอบหอมอร่อย
บอกรสชาติด้วยนะครับผม
ยามนี้แล้วมัน
อมหวานด้วย
แต่เจ้าก่อสร้างก็ยังซับมาเบิดหรอก
ครับก็มีเหิงก็เหิง
เป็นอย่างไรบ้างครับ
หอมอร่อยหวาน
เป็นมาเลย
มันมาอยู่เลยว่าซับมาอยู่เลยแต่ก่อสร้าง
ยกโป๊ะ
ฮะ
ยกโป๊ะเลย
ยกโป้ให้เลยนะครับผม
แก้วแก้วแก้ว
มาทางนี้ด้านนี้ครับถอดเสื้อไม่หนาวนะครับวันนี้
แก้ว
รู้สึกว่าจะมีความรักอบอุ่นนะครับผมเนาะ
จริงจริง
จริงๆนะฮะ
พรีเซนเตอร์ผ้าสโลง
สีน้ำตาล นี่นะครับรอฟังคำตอบอยู่นะฮะ FC แจก ชิมแต่ละคนเลย
ไม่เหยียบกินแจกนะ
นะครับ
พอแล้วพอแล้ว
นะครับจะให้ทุกคนได้ชิมกันนะฮะเอา เร็ว ป้อนเลยนะครับ
มือไม่ครับจากหลายจะซื้อผมเริ่มโตคือกว่า
นะครับรอฟังคำตอบอยู่นะครับตอนนี้รสชาติเป็นยังไงแจ๋วเลยนะครับสองรสนี่ครับอร่อยนะครับ
แก้ว แก้วแก้ว
ฟังจากหลายคนได้ที่ชิมกันแล้วนะครับผมเนาะ
โอ้มันไม่ใช่มาถึงหยับ
หลายท่านที่ได้ชิมกันแล้วนะครับผมเนาะ โอเคนะครับนะขออนุญาตลงคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับแมงครับภู ชาแนลนะครับบ้านหนองท่มคำเจริญตำบลหัวนาคำอำเภอศรีธาตุนะครับผมเนาะ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวมา ที่นี่ได้นะครับผมเนาะข้าวเกรียบกุ้งนะครับเนาะ
เขากินมันปลาอะไรไป
ข้าวเกรียบกุ้งสีใบเตยสีน้ำตาลนะครับและหลายอย่างนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขออนุญาตลงคลิปนะครับผม